สวัสดีครับผู้จัดการสั่งนะครับ เราจะพาไปดูกันว่าพิธีบอยที่เนี่ย เขามาถึงเนี่ยเขาทำอะไรกัน ตามมาเลย บรรยากาศนะครับบรรยากาศขออนุญาตชัดนี่ครับสุกี้นี่เรามาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่าก่อนทำงานเนี่ยทำอะไรกันบ้าง
ครับผม
วันนี้เป็นไงกับข้าว
อร่อยมากครับผม
นะถ้ามึงสองไม่อร่อยมึงก็ไม่ได้กินนะ
อร่อยสุดๆไปเลยนะครับผม
เดี๋ยวพี่มีถามหน่อยเฟอร์กี้มาทำงานที่เนี่ย
ครับ
เคยมีผลงานอะไรมาบ้างหรือเคยทำงานมาบ้างอันนี้บอกให้ เอฟ ซี เขาได้รู้ด้วยพี่รู้แล้ว
อ่ะเอก็ก่อนที่จะทำงานที่
อืม
เจ็ดสิบหก นะครับ ก็เป็นนักแสดงมาก่อนครับผมนักแสดงอิสระเลย แต่ว่าส่วนมากจะเล่นของทางช่องหลากสีอันไหนครับผมแล้วก็ไปหลาย ๆ ช่องด้วย ส่วนมากก็จะเป็นงานแสดงครับ
มีเรื่องอะไรบ้าง
ถ้าเป็นซีรีส์จะชื่อเรื่องว่า Gen Y The Series ครับ แต่ถ้าเป็นละครก็จะมีพวกนางร้ายกาลครั้งหนึ่งในหัวใจอะไรประมาณ
เล่นเป็นตัวอะไร
ถ้านางร้ายเล่นเป็นร้ายนำครับ ถ้ากาลครั้งหนึ่งในหัวใจนี่คือเล่นเป็นมาเฟียทีมของพระเอกคือพี่มิกกองมายา แต่ถ้าซีรีส์คือเล่นคู่กับน้องโยชิ
น้องดูชิคเป็นไงบ้าง
น้องโยชิน่ารักมาก
รู้สึก
สวยมาก
กูสนใจแค่นี้แหละแต่น้องแต่มาเชื่อน้องหาอย่าด่าลิงดิโอ้โอเคโอเคขอบคุณครับโอเคครับมันมานี่เลยแหมแหมมาเข้าเต็งกูพอดีเลย ลุย
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมชื่ออ่าชื่อจริงๆผมชื่อแพทริกครับแต่ว่าที่ร้านเรียกผมกวินเพราะว่ามีแพทริกสองคนครับใช่ครับผมก็เลยต้องชื่อกวิน
ว้าวเพราะมันหน้าเหมือนกวี
ครับผม ก่อนที่ผมจะมาทำเจ็ดหกผมก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปครับเด็กมหาลัยแล้วก็ทำงานรับงานพาร์ทไทม์เป็นโมเดลอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็น city boy ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก่อนจะมาเอาที่นี่แต่ว่าพอมาทำที่นี่ผมก็ไม่ค่อยรับงานนอกเท่าไหร่เพราะว่าผมรู้สึกรักที่นี่มาก
โอ้โหที่นี่อยู่เป็นไม่ได้อยู่แฟนที่เขาเลย
ครับ อาจจะไม่กินครับเดี๋ยวผมจะต้องไปกินข้าวแล้วครับเดี๋ยวก็ขอตัวก่อนนะ
โอเคขอบคุณครับคุณวินขอบคุณครับโอเคเบาๆเซิร์ฟๆเนี่ยนะเนี่ยเพิ่งมาตอนเลยครับเนี่ยไอ้มอสตอนนี้ยังไม่สายไปที่ไปไปเซ็นชื่อก่อนเลยมึงโอเคครับก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ